ไหนวะ ขวาบน อ๋อ นี่ไง นี่ไง ปาร์ตี้ ไหนอ่ะ ไหนวะ friend request ก็เป็นศูนย์นี่
อะไร เฮ้ยมีอยู่นะ
ศูนย์นะ ยังไงสิ ยังไงสิ
เออ
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกม Call of Duty Warzone นะฮะ ใช่ครับ วันนี้เฮิร์ตนะครับผม เลยต้องแบบหาเกมมาระบายอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็พบกับคุณ Diamond Fire นะครับผม ขอเสียงหนะครับคุณ Diamond Fire
สวัสดีครับ
ดังๆครับผม
สวัสดีครับ
เออ มามามายังไงดิ add add เพื่อนยังไงเนี่ย
เดี๋ยวกันนะ
ยิงเหรอฮะ
Station
ไม่รับพี่เนี่ยฮะ ไม่อยากคบกับพี่เลยใช่ปะใช่สิเดี๋ยวนี้ดังแล้วนี่
พี่พี่ พี่ ใจเย็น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 ใจ
อ๋อใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค โอเค
พี่คือแบบว่า
หืม
ผมกำลัง add พี่อยู่
อ๋อกำลัง add พี่อยู่นะ
มันมันไอ tab ชื่อว่าชื่อ
ชื่อไหน
จักรแล้วก็ tab ชื่อเลขอ่ะ
อ๋อ มีชื่อเลขด้วยเหรอ
ใช่
เลขหนึ่งไง เลเวลกู
ไม่ใช่เอ่อเดี๋ยวก่อนนะพี่เข้าไปไอตัวตัวเข้าเกมปะ
ไหน ก็เนี่ย add friend add party อยู่เนี่ย อ่า เดี๋ยวกู add มึงเองอ่ะ เอาชื่อมึงมาพิมพ์ชื่อมาให้กูด้วย ในแชทเฟซก็ได้ไป
เอ่อ อ่ะส่งสู้ให้ละเห็นไหมผมชี้เมาส์ไปที่ชื่อผมอ่ะ
ใน Discord เหรอ
ใช่ใช่ในดิส
อ๋อ มี มีตรงนี้ เออ ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เอาเลขให้เอง พี่ลืมเอาเลขให้เองละ
อืมว่าแล้วมันหาไม่เจอ
หนึ่งหกเจ็ดห้า
อืมเบอร์เมือง
หนึ่งหก เจ็ดห้า ว่าเป็น
เออ
คนจริงที่มาหากินในประเทศไทย
J L E อะไรนะ G
L E ตัวใหญ่ N A ตัวเล็ก
อ่า
J ใหญ่ แล้วก็ U K ตัวเล็ก
J J U
อ่า
K
แล้วก็รหัสหนึ่งหกเจ็ดห้า อืม ที่อยู่เซิร์ฟอเมริกานะ
อ่ะ add ไปละเห็นไหมมีป่ะ add ไปละขึ้นป่ะพี่
หรือว่ากูต้องเข้าไปดูที่ในตัวแอปวะ
โล
ก็ไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ขึ้นนะ
แป๊บนึงผม sorry
อะไร
<laughs>
เอาแท็ก
ผมไปเล่น
ฮะ
ผมไปไอ้นี่
อ๋อเองเองเองเอาแท็กมา
แป๊บหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นอเมริกาก่อน
เอาไปเล่นที่ไหน
เพราะผม เอเชีย
โอ้
ผมกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนไปละมันกำลังเข้า
เซิร์ฟอเมริกาดิใกล้เราสุดแล้ว
พี่เอาของแอดของผมก็ได้ที่ผมส่งไปในดิสอะชื่อน่ะตามนั้นเลย
เหรอ อ๋อ เนี่ยโอ้โห D A R K E L F C T R เอางี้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 เอง เอง เอง
ทำไมทำไม
เดี๋ยวนะ แท็กเองคืออะไรวะ
ทักผมเหรอ
เออหนึ่งสี่แปดสี่โอเค ลองไอ้นี่หนึ่ง
หนึ่งสี่แปดสี่
อ่ะ
เข้าเกมแป๊บนึง
add and tag D A R K ใช่ป่ะ
อือฮึ
อะไรอีกนะ
D E D A R K E L F
อ่า อะไรอีก
Z T V
อ่า Z T V
อ่าแล้วก็
ทำไมมาส่งคำขอไม่ได้วะ
แท็บ
แฮชแท็กเหรอ
หนึ่งแปด ฮะ
แฮชแท็กอะไรหนึ่งอะไรนะ
หนึ่งสี่แปดสี่
อ่ะ
อ่ามาแล้วเนี่ยได้แล้ว
ได้ยัง อ่า
เรียบร้อย
เยดเค โอ้ยกว่าจะได้เล่นเวน แล้วก็กดบล็อก รายงานความประพฤติด้วยมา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 ปาร์ตี้ไปปาร์ตี้มา
เออใจเย็น
เฮ้ย มาครับผมเชิญที่มาดิ quest ให้ทำด้วย ด้วยการ ตาย รู้สึกภาพมันกากๆไงไม่รู้เหมือนกันนะ
ภาพมันเหมือนกากนะพี่แต่พอเล่นอ่ะมันไม่ใช่ไง
เนาะไอตรงหน้าจอนี่เหมือน
ใช่ใช่มันเหมือนมันเหมือนกาก
นี่ไง เฮ้ยไหนลองพูดว่า backpack ดิ backpack
แบ็คแท็ก
นี่ไงเห็นไหมแม็ก backpack นี่ backpack มาแล้ว มีโอเปอเรเตอร์ด้วยว่ะ อะไรวะ
ให้พี่ดูอาวุธอะมันจะมีแบบว่าจะเล่นโหมดอะไรอันนี้ตอนเนี้ยพี่เล่นโหมดอะไร ธรรมดา ซอมบี้
เอ่อธรรมดาก่อนนะเอาแบบเรียนรู้ธรรมดา
นี่แล้วกันนะ เพิ่มเพื่อนยังไงวะ
ผู้หญิงดีว่าเออสวมใส่ตัวนี้ ไหนอะแล้วปืนอยู่ไหนอะ
อ่ะ พี่
ฮะจ๋า
มันขึ้นอะไรป่ะ
คืออะไรอะ
ขึ้นไหม จอยขึ้นป่ะ
อ่าขึ้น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 
โอเค
นี่
ไป กดพร้อมเลย
ไหนวะกดตรงไหนวะ ไหนอะ <laughs> อะไรครับเนี่ย ไหนอะกดตรงไหนอะ
เอ่อ
Not joinable เนี่ยคืออะไรวะ Whisper กระซิบ ฮะ
ทำไมกดเลยไม่ได้วะ
ทำไมหรือว่าเวลพี่พี่กับเองต่างกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเว้ยมันไม่มันไม่ต่างกันไม่เกี่ยวเนอะ คือเอาง่ายๆผมยังไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการเล่นด้วยกัน
เอ้าไอ้เวน
แป๊บนึงแป๊บนึงขอศึกษาแป๊บนึง
เอา ได้ได้ได้อ่ะเดี๋ยวพี่แต่งปืนล็อกโอ้เชี่ยรถอย่าง
อ่ะ
มา เชียร์อัปเกรด นี่ไง รู้ได้ไงว่าเราชอบรูปไหนเนี่ย Dying Light เกียร์ ยันยันเดเระเอ้ยชื่ออย่างเท่อะเอาดิ สวยอยู่นะไปเล่นไปอ๋อให้ซื้ออีเวนต์ โอ้ให้ซื้อเหรอ อืม อืม ในนี้เวปอนที่เดียวอ๋อ เอ้ย ไหนวะ Warzone เราเออนี่ไงก็อยู่ในปาร์ตี้แล้วนี่ไง เรียบร้อยแล้วเพชรกดเริ่มดิ
พี่มันมันเริ่มไม่ได้อ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
มันบอกว่าล็อก
พี่เป็นหัวห้องเปล่า
ล็อกเกอร์วินฟลเวอร์เออพี่เป็นหัวเปล่าวะเออพี่เป็นหัว พี่มีขึ้นไหม
ใช่เนี่ยเป็นรูปพระราชาโอ้เนี่ยผิดที่
โอ้ ก็ว่าอยู่
ผิดที่เองเนี่ยโอ้แย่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 
ไอเราก็หาอยู่ทำไมมันไม่ได้
แล้วเริ่มตรงไหนวะเนี่ย
วะ อ่าเดี๋ยวมันนี่ไงดูโอไง
อ๋อนี่กำลัง research เออนี่ไง searching match อยู่ ping พี่ห้าสิบสี่เองว่ะ
ฮะ
ping พี่ห้าสิบสี่เองน่าจะแจ่ม
<laughs> frame frame rate ผมประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอ่ะ อืม นี่อยากเอา frame rate เข้ามาไหมล่ะ ขึ้นไหมล่ะ
ทำไมไม่ไม่ไม่ทำไมมันขึ้นแล้วมันได้อะไรไม่เอาดีกว่า
ขึ้นตรงแถบมุมซ้ายบนนะนะ
เนี่ยเนี่ยโอ้โหเวลห้าเก้าโอ้ยกูเวลหนึ่งคุณพระคุณเจ้าอะไรครับเนี่ย
โอ้ย ไม่เกี่ยวเว้ย ไม่เกี่ยวจริงๆ เล่นแป๊บเดียวพี่ เนี่ยอยากได้ฮาโลวีนอ่ะ เห็นไหม อันขวาสุดอ่ะ ฮาโลวีนอ่ะ มันไม่ได้น่ะ คือปืนอย่างสวยอ่ะ ฮาโลวีนอ่ะ เออยิงมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
เหรอเฮ้ยมึงปั่น ขนาดนี้มึงต้องเลี้ยงกูแล้วใน
We're holding for deployment.
ฐานะที่มึงแบบ
Now's a good time to warm up.
เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดัง
ไอ้เหี้ยลืม เวรกรรมเอาลูกซองมาลืม
อะไรอยู่เนี่ยกูยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ตายหนึ่ง
อ๋อ
ตายสอง
เฮ้ยเอาว่ะ
อ๋อเออเก็บได้แค่สองเองแม่งเอ้ย
Enemy dropping into the A O.
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
All right, that's enough mucking about. Now we do this for
โอ้ย เริ่มเกมแล้ว
อ๋อลืมไปโอ้ยเหี้ยลืมอ๋อนี่มันโหมดอันนี้นี่ว่าลืมไป
real.
ยิงได้
ว่ามันมีนี่ให้เก็บเวลเออ
ยิงได้สองตัว
ใช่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 นี่มาแล้วทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
ฮาโลวีนยังไม่หมดเหรอวะ
ยัง
ไม่ใช่ มันมีแถบของพี่ขึ้นไหมแถบด้านซ้ายอ่ะสีส้มอ่ะเปิดแมปเอ็มกดตัวเอ็มดู
รอ ไม่รู้นะ
ส้มๆอ่ะ
Be advised, gas is closing in.
เออมี มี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 
นั่น แหละคือกิจกรรม
Proceed to the safe zone.
อ๋อเหรอแดมอะไรดาวเท้าให้โดดลงตามนั้นเหรอ
ใช่ใช่ มันจะมีกล่อง เอาตรงนี้กันนะที่ผมติ๊กก่อน
ครับ
ให้พี่แปลตรงนี้ก่อน
โอเคได้
มันง่ายตรงนี้แหละ
ได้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 
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สามไปไปแล้วไปแล้วอย่างหวาดเสียวอย่างหวาดเสียวอย่างหวาดเสียว
ร่อน
ร่อนกดตัวไหนวะ
แล้วกดตัว กด ก็กดไอ้นี่แหละ กดแล้วกดตัดเชือก
ล่มเลยนะ
ตัดเชือก กดเซียว กดตัว ซี ให้มันพุ่ง แล้วเราคอยกด spacebar อีกทีนึง
อ๋อ
แล้วกด แล้ว แล้วเราก็กดตัว ซี อีกทีนึง ก่อนใกล้ถึงเราก็ค่อยกด spacebar
เออว่ะเออว่ะ
เอ้า ทำไมพี่ร่อนไกลกว่าผมวะเหี้ย
Clear to engage all targets.
เนี่ยเขา บอกแล้วฝีมือโอ้ยธรรมดาที่ไหนแล้ว สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม
มันจะมี combo วิ่งนะพี่
ฮะ
combo วิ่ง
เฮ้ย เอเค
ให้
เอาแล้ว เอานี่มึงใช่ไหมเนี่ย
เชี่ยใช่ใช่
เนี่ยใส่กอก่อนดิ อืดรูดซิปยัดเหล็กเรียบร้อยสวยงาม ง่า
Clock's ticking. Get to the target.
โดกูโดทุกอย่าง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย